วันนี้พามาชมไม้ดอกหอมๆไม้โบราณนะคะ นี่ก็คือพุดซ้อนนั่นเองนะคะ ดอกเขาจะใหญ่มากเลยนะทุกคน แล้วก็กลีบดอกซ้อนเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวนะทุกคน เวลาบานใหม่ๆเนี่ยจะขาวเลยนะคะ แล้วพอบานวันที่2นี่คือบานวันที่2นะคะ สีก็จะตุ่นๆขึ้นมา แล้วก็พอบานวันที่3นะคะ ก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วก็จะแห้งไปในที่สุดนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบไม้หอมนะทุกคน นี่จะให้ดูต้นที่ เพิ่งจะแย้มนะคะ นี่เห็นไหมข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วพอบานมาก็จะเป็นสีขาว มาดูดอกนี้ดีค่ะ ดอกนี้ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ก็จะบานเต็มที่แล้วค่ะ แต่ว่าปาจะชอบเอาไปตัดไปวางในบ้านนะคะ บ้านจะได้หอมๆนั่นเองนะคะ ใบเขาจะใบสีเขียวเป็นมันเงาแบบนี้เลยนะทุกคน เขาจะออกดอกตาม ปลายกิ่งนะคะ นี่ออกดอกตามปลายกิ่งแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือออกดอกทั้งต้นเลยนะทุกคนคะ หอมมากเลย เรามีปลูกไว้3ต้นด้วยกันนะคะ หน้าบ้านหลังบ้าน2ต้นหน้าบ้าน1ต้นนะคะ แล้วก็มีที่ชำๆใส่กระถางไว้ด้วยนะทุกคน และจะบอกว่าพุดซ้อนเนี่ยนะคะเขาสามารถสูงขึ้นไปได้ 3-4 เมตรเลยนะ แต่ทีนี้เราสามารถตัดแต่งคุมทรงพุ่มได้นะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดดจัดนะทุกคน ช่วงหน้าแล้งรดน้ำอย่างน้อย1ครั้งตอนเช้านะคะ ชอบน้ำนะรดชุ่มๆไปเลยค่ะ ส่วนหน้าฝนเนี่ยเราไม่เคยต้องทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนคะมันจะมีบางช่วงที่เพลี้ยไม่แน่ใจว่าเพลี้ยอะไรนะคะพอเวลาเพลี้ยอันนั้นลงอ่ะใบเขาจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีเพลี้ยแป้งด้วยนะคะ นี่คือศัตรูพืชที่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็แค่ตัดกิ่งไปปักชำเท่านั้นเองค่ะ หรือใครจะแช่น้ำรอให้รากงอกก่อนแล้วค่อยเอาไปลงปลูกในกระถางก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะ